รถยนต์ที่มาพร้อมความสะดวกสบายที่เอื้อมถึง สามารถเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยห้องโดยสารที่มีการปรับเปลี่ยน และการยกสูงแบบ crossover กับราคาที่คุณสามารถเอื้อมถึงกับ Honda BR-V สวัสดีค่ะ น้องสาวค่ะ และที่นี่ค่ะเสรีไทยรถสวยที่ที่มีแต่รถคุณภาพเกรด A นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะจะเจอน้องสาวก็เช่นเคยค่ะ มีอะไรพิเศษพิเศษมารีวิวให้ชมกันนะคะอย่างที่จอดอยู่คันนี้เลยค่ะ เป็น Honda BR-V ปี 2017 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5V ค่ะ ราคาขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งประหยัดกว่าการออกป้ายแดงถึงเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่า Honda BR-V นะคะ จะน่าใช้และมีความพิเศษอย่างไร ตามน้องสาวไปชมกันค่ะสำหรับเจ้า Honda BR-V นะคะ ตัวนี้มีการดีไซน์แกร่งนะคะ ทุกมิติเลยทีเดียวนะ ดีไซน์ออกมาในแนวของสปอร์ตรอบคันนะคะ มีการเล่นเส้นสายเด่นนะคะ ทั่วทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ ก็ยังใสกิ้งอยู่เลยนะสำหรับตัวดวงไฟนะคะ สีตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวเดิมๆโรงงานนะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนอาจจะมีรอยเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้อาจจะเดี๋ยวอาจจะแบบขัดก็หายไปนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ดูรวมๆนะคะ ด้านหน้าก็ยังคงสภาพสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องสาวพาดูห้องเครื่องเลยแล้วกันค่ะ สำหรับ Honda BR-V นะคะ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ด้วยเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะ ตัวนี้ภายใต้รหัสเครื่องยนต์ค่ะ L15Z1 iVTEC นั่นเองนะคะ แรงขับเคลื่อนเลยนะคะ อยู่ที่ 120 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะคะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องภายในนะ เดี๋ยวส่องกันไปแบบชัดๆนะคะ สีแต้มโรงงานยังคงอยู่นะคะ ตัวนี้ภายในห้องเครื่องก็สะอาดนะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ เดี๋ยวส่องดูน็อตกันบ้างนะคะ ตัวน็อตก็ เดิมๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมต่างๆยังคงรูปเดิมนะคะ แก้มเดิมค่ะคานหน้าเดิมนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีแบบว่าโดนชนนะคะไปดูฝั่งขวากันบ้างนะคะสำหรับด้านขวานะคะ ตัวนี้ก็เม็ดอาร์คนะคะ รูกลมหรือน็อตต่างๆ ก็ยังไม่มีรอยขยับนะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของตัวฝากระโปรงกันต่อนะคะสำหรับท่านใดที่ชมออนไลน์นะคะ ก็ดูกันแบบชัดๆนะคะ สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ ซีลก็ยังเป็นเดิมๆโรงงานนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลยทีเดียวนะคะ รูกลมต่างๆนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังคงรูปเดิมนะคะ เรียกได้ว่าเกือบ 90% เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกนะมีการดีไซน์มานะคะ เส้นสายต่างๆออกในแนวสปอร์ตนะสำหรับนะคะเจ้า HONDA BR-V นะคะ ดูล้อแม็กกันบ้างนะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมๆโรงงานสวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับลวดลายของเจ้า HONDA BR-V มีการใส่แบบคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้มีคิ้วล้อตัดขอบด้านล่างต่างๆ ตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ตัวไฟ นะคะ ไฟเลี้ยวก็ดูเนี่ยแบบไม่โผล่ออกมานะคะ ก็เรียบหรูอีกระดับหนึ่งนะคะ มีการตกแต่งนะ เพิ่มในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ประตูนะคะ มือดึงประตูนะคะ ก็ทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเลื่อนถัดไปด้านบนดีกว่า เราจะเห็นคานนะคะ คานตัวนี้นะคะบอกเลยสามารถที่จะรับน้ำหนักนะสมมติว่าเราจะวางของนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการจัดวางนะคะ มีเพิ่มเติมในส่วนของแร็กหลังคาขึ้นไปนะ ตัวนี้สามารถที่จะรับน้ำหนักนะคะ ได้ถึงเกือบ 80 กิโลเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า เพิ่มพื้นที่ในการวางของและที่สำคัญนะ เดี๋ยวตามไปดูพื้นที่จัดเก็บภายในกันค่ะ จะต้องอึ้งแน่นอนค่ะสำหรับนะคะรถ crossover ค่ะ คันนี้ไปค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูพื้นที่จัดเก็บด้านในนะคะ น้องสาวให้ดูดีไซน์นะคะ ด้านหลังกันก่อนนะคะ ตัวนี้ไฟนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ก็มีการออกแบบมานะคะ ตามแบบฉบับของ Honda เลยนะคะ เรียกว่าสวยไม่ซ้ำแบบใครนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็มีคาดท้ายต่างๆนะคะ เป็นโครเมียมไปค่ะ อยากจะโชว์เหลือเกินนะคะสำหรับเจ้า HONDA BR-V คันนี้นะภายนี่เลย โอ้โหนะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ เรียกว่า รุ่นที่เป็น 2 แถว ข้อดีของตัว HONDA BR-V นั่นก็หมายถึงว่าด้านหลังนะคะ ในช่องเก็บสัมภาระพี่คะ เยอะมากๆค่ะ เยอะจริงๆนะคะ สามารถที่จะนั่งนะคะ หรือวางของ หรือถ้าเกิดว่าเราไปปิกนิกอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไร เราสามารถที่จะพับเบาะแถวที่ 2 ได้ แล้วตัวเนี้ยสามารถที่จะนอนได้เลยนะ อันนี้ย้ำว่านอนได้เลยนะคะ อยากจะทดลองให้ดูเหลือเกินนะคะ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ยังแบบว่านอนได้นะคะ พับเบาะลงไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเต็นท์เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามานอนในรถ แต่ว่าอันนี้พูดว่าสามารถที่จะจัดวางหรือจะนอนนะคะ ไปพักแคมปิ้งที่ไหนก็ตามแต่ก็สามารถที่จะได้นะคะ และยังมีนี่ยางตัวนี้นะ สามารถที่จะกัน เขาเรียกว่ากันรอยต่างๆได้เลยนะคะ จะมีนงมีน้ำหรือว่าจะเป็นกล่องน้ำแข็งลังน้ำแข็งต่างๆนะคะ ก็ไม่หยดนะคะ เข้าไปในรถนะคะ เข้าไปในพื้นผิวของรถทำให้เกิดกลิ่นอับอันนี้ไม่มีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับถาดรองตัวนี้ไปค่ะ เดี๋ยวน้องสาวพาไปชมภายในกันนะคะ ว่าให้ลูกเล่นและออปชั่นอะไรมาบ้างสำหรับเจ้า Honda BR-V ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในก็มาในโทนของสีดำนะ ก็ง่ายแก่การที่จะทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะ ตัวเบาะนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีนะ ตัวนี้นั่งแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ตัวคอนโซลก็เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราดูลูกเล่นกันบ้างดีกว่านะว่าภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มที่แผงประตูกันก่อนดีกว่าค่ะนะคะ มาที่แผงประตูนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ พับปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้ล็อกกระจกนะคะ ตัวเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกนะ ปรับไฟฟ้าแต่ว่าบานของคนขับตัวนี้นะคะ สามารถที่จะปรับออโต้ได้นั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูออปชันภายในกันบ้างว่ามีลูกเล่นอะไรให้เรากันมาบ้างนะอ่ะสังเกตที่ปุ่มแรกดีกว่า นะคะ ตัวนี้ก็มีปุ่มนะเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ปุ่มการทรงตัวของตัวรถนั่นเองนะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีนี่ค่ะฝั่งซ้ายนะมีโหมดนะคะ ปรับนะคะในส่วนของเพิ่มลดเครื่องเสียงได้นะคะสำหรับพวงมาลัยตัวนี้เป็นนะคะพวงมาลัย power multifunction สามารถที่จะปรับได้ 2 ระดับนะคะ ขึ้นลงก็ตามสรีระของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ ดูเรือนไมล์กันบ้างดีกว่านะคะ ก็เป็นตัวหนังสือสีขาวเรืองแสงออกมาเลย เรียกว่าสบายตามากๆนะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะมี เกจ์น้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ วัดอุณหภูมินะคะต่างๆ นอกรถนะคะ โอ้โห เหลือบเห็น นี่ค่ะ คันนี้เป็นปี 2017 นะ ไมล์น้อยมากๆค่ะเพียง 55,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รีบคว้าเลยค่ะ ไมล์น้อยจริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกียร์กันบ้าง เครื่องเสียงกันบ้างนะคะ สำหรับเครื่องเสียงก็ดีไซน์มาเรียบหรูนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า HONDA BR-V นะคะแอร์ก็ยังเป็นตัว ออโต้นะคะสำหรับแอร์นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็เยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นที่วางกงวางแก้วต่างๆนะคะ เกียร์ก็ทำมาน่ารักเชียวนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดู ไม่เกะกะนะ ดูแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่เกะกะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเก๊เก็บของกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะช่องเก็บของนะ ตัวนี้กว้าง กว้างเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ มา ก็สามารถที่จะเก็บของวางของได้เยอะนะคะ แอบเห็นตรงคอนโซลนะ ตัวนี้มีการตัดขอบด้วยสีบรอนซ์ silver นะ ก็ทำให้ ดูเรียบหรูและดูมีมิติมากขึ้นนะคะ มาดูความกว้างภายในห้องโดยสารกันบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าแถวหลังนะกว้างมากนะ ตัวนี้ไม่ชันเข่านะคะ ระยะห่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของลักษณะตัวเบาะนะ ตัวนี้ก็มีการโอบรับกับสรีระของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าก็นั่งสบายๆได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า Honda BR-V กันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ นอกจากท่านจะได้รถยนต์ดีๆ คุณภาพเกรด A อย่างเจ้า HONDA BR-V แล้วนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ น้องสาวยังมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะคูปองน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทค่ะ หรือจะให้ท่านขับฟรี 90 วันกันไปเลยนะคะ และยังไม่พอนะ สิ้นเดือนยังสามารถที่จะรับนะคะ หรือลุ้นค่ะ รางวัลใหญ่มูลค่าถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเดือนนี้แจกใหญ่จริง ๆ เลยค่ะ รวมแล้วนะคะกว่า 130,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ หยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาน้องสาวเลยค่ะที่เบอร์ 063-079-5995 ค่ะ 063-079-5995 ค่ะ และอย่าลืมนะกดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะมารีวิวรถยนต์คุณภาพเกรด A สวยๆ แบบนี้รุ่นไหนให้ชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ